ผมให้ท่านชมนะครับ งานศพคุณแม่กีจินตนาเลิศ ซึ่งเป็นแขกเรือ มีแขกเรือมาเยอะแยะ ท่านดูนะครับมี แขกมีผู้มีเกียรติก็มารอเพื่อขึ้นก๊อกนะครับไปจอดรถ ลงข้างล่างนะครับท่านดูนะครับ และนี่คือแขกผู้มีเกียรติที่มารอกันนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปส่งศพในเวลาอันต่อไปนี้นะครับ มีทั้งอดีตสสมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วผู้ที่นำผลไม้มาไหว้นะครับก็ได้ ของกลับไปเป็น น้ำมัน นี่นะครับผู้ที่เอาของมาไหว้ ก็จะได้น้ำมันขวดหนึ่งอย่างนี้ฮะ น้ำมันลิตรอย่างนี้นะครับ2 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าเป็นงานเจ้าภาพที่ มากมายเลยนะครับของที่เอากลับไปและนี่ท่านนายกสมาคมเตี่ยอันนะครับคุณ สุภาพรจินตนาเลิศกำลัง คุยกับแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านดู นี่คือท่านนายก สมาคมเตี่ยอันนะครับ กำลังคุยกับ นี่ก็ แขกที่กำลังรอไปส่งศพ กันบนเขานะครับโอเคนะครับ ผมพาท่านมาที่ฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยของ ตระกูลสุขสมบูรณ์ ท่านดูนะครับ นี่เขาเรียกว่าสุดยอดของ ฮวงจุ้ยนะครับ ที่นี่โอบล้อมด้วยเขานะครับเขาบอกว่า ล้อมด้วยเขา นี่นะครับ ท่านดู แล้วข้างหน้าก็เป็นน้ำเห็นไหมครับผมให้ท่านชม 360 องศาเลยและนี่แขกเรือกำลังเข้ามานะครับในวันนี้มาฝังศพ วันนี้วันที่ 8 เมษายน 2567 นะครับเป็นหลุมของ ตระกูลของสุขสมบูรณ์ ที่ทำน้ำมันชัยโยแล้วก็เป็น นายกเตียอังก็คือคุณสุภาพรจินตนาเลิศ ก็เป็น ญาติกันนะครับท่านดูเป็นสุสานที่ ใหญ่โตมโหฬาร ล้อมรอบด้วยเขา โอบเลยนะครับเป็นวิวที่สวยงามทีเดียว แล้วดูนะครับแขกเรือกำลังเข้ามานะครับท่านดู อย่างนี้ก็เป็นหนองน้ำเห็นไหมครับท่านดู ที่เขาบอกว่าข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นเขา โอ้ผมไม่เคยเห็น ที่ไหนจะงดงามเท่านี้นะครับ คนมีบุญเท่านั้นนะครับ สุขสมบูรณ์นี่ก็คือ มีสุสาน ให้ หลายแห่งที่บึง แล้วก็จะมีโรงงานน้ำมันปาล์ม โรงงานน้ำมันปาล์ม น้ำมันพืช ตาทับทิมชัยโยโบนัสที่มีชื่อเสียงตามห้างสรรพสินค้าต่างๆท่านดูนะครับแขกเรือที่มาวันนี้เยอะแยะไปหมด เห็นไหมครับ และท่านนี้คือผู้ใหญ่ออสนะครับผู้ใหญ่ออส สมาชิก สมาคมเตียอังของเรานะครับ ที่กำลังทำพิธีท่านดู คนเยอะแยะมากเลยนะครับ นะกำลังแบกอยู่นะครับเราถ่ายประชาชนดีกว่า และนี่ก็กำลังเดินทางเข้ามากันนะครับ คนใส่ชุดสีฟ้าก็คือลูกหลานนะครับ แขกเรือมากันเยอะนะครับ ผมให้ท่านชมนะครับ รถที่จอดกันเยอะแยะก็คืองาน นี้ท่านดูรถคันนี้จอดเฉียงยัง อยู่ได้นะครับ เห็นไหมครับท่านดู ผมให้ท่านชมวิวสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับดู แขกเรือยังกำลังเดินทางเข้ามานะครับท่านดูครับ ทางฝั่งซ้ายก็มีเขานะครับท่านผู้ชม ผ้าใบผ้าเบยอะไรเต็มเชือกเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรสำคัญสวยๆผมจะเก็บภาพให้ท่านชมอีกนะครับ ผมให้ท่านชมนะครับว่า แขกเรือที่มางานคุณแม่กีจินตนาเลิศ เยอะขนาดไหนนะครับดูครับนี่คือแขกเรือ แล้วก็เป็นผู้ที่มี ตำแหน่งแห่งที่สูงนะครับเป็น คนที่มีชื่อเสียงมีอะไรก็มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานที่มี เพื่อนฝูงมาเยอะเดี๋ยวดูสุสานก็นะครับฮวงจุ้ยเขาสวยมากเลยครับท่านดู ทำด้วยความงดงามที่สุดเลยครับ นะครับ ให้ท่านชมนะครับว่าแขกเรือที่มาในวันนี้ เยอะทีเดียวเลย ขอให้ท่านชมเป็น ทัศนศึกษานะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สุสานส่วนตัวเขานะครับ ที่อยู่คลอง18ก็ประมาณว่าปลวกแดงอะไรประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือลูกหลานที่มากันเยอะแยะ ที่เป็นโรงงานน้ำมันปาล์ม สมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ ท่านดูนะครับผมให้ท่านชม สุสานหรือฮวงจุ้ยของคุณแม่กี จินตนาเลิศนะครับท่านดูแขกเรือมากันเยอะเลยนะครับวันนี้ รถยนต์มากันเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่คือเขาโอบล้อม เป็นฮวงจุ้ยที่ สวย มากทีเดียวนะครับนี่ต้องคนมีบุญที่จะได้มาอยู่นะครับ นี่ก็เป็นโรงงานน้ำมันปาล์ม สุขสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเขาก็มีสุสานมี น้ำมันพืช อะไรต่างๆที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เช่นน้ำมันพืชทับทิม น้ำมันพืชชัยโยน้ำมันพืช โบนัสเห็นไหมครับท่านจะเห็นว่ามีเขาโอบล้อมด้วยความงดงาม เป็นเข้าตำราของฮวงจุ้ยที่มีความ รุ่งเรืองให้กับลูกหลานเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าข้างหน้าเป็นน้ำ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็เป็นเขา เป็นเนินนะครับ ต้องคนมีเงินมีบารมีถึงจะมีทางได้อย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่างดงามพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบางอย่างให้ท่านได้ชมอีกนิดหนึ่งนะครับ ดูงานนะครับงาน คุณแม่กีจินตนาเลิศ ดูแขกเรือนะครับ ที่กำลังกราบไหว้ก็คือข้าราชการ แล้วก็ตำรวจใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านดู และนี่คือประชาชนแขกเรือที่มากันในวันนี้นะครับท่านชม และนี่คือท่านประธานใหญ่นะครับคุณสุภาพร จินตนาเลิศ ท่านดูครับ นี่คือแขกเรือที่มากันในวันนี้นะครับ สมาคมเถียอันก็มากันหลายคนครับ นี่คือเพลงที่สดๆเลยนะครับท่านดู เล่นกันสดๆเลยนะครับเป็นวงใหญ่นะครับ นี่คือ ลูกหลานทั้งหลายนะครับ โอเคนะครับ